หมู่นี้ขาวบริสุทธิ์สวยงามครับ
ได้กินไผน้อนี่
ขาหางหากเพิ่นก็ยาวคักเลย
โอ้ย คางาใหม่เด้อนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคน FC เก่า FC ใหม่ นี่ก็ทักทายพี่น้องหลังจากวันออกพรรษาเนาะครับ
แม่นจ้ะ
หลังจากเมื่อวานพากันใส่บาตรเทโวแล้ว ไปรอบหมานบักอย่างคักครับ เสียทีแต่ฝนไหลก่อนเมื่อวาน มื้อนี้มาลุ้นกับตาเพ็งกับญาติเบิ่ง มื้อนี้มาเข้าโซนทางป่าครับ บ่ได้เลาะป่าแถวบ้าน
บ่ได้เลาะ
เมื่อวานเฮาเลาะแถวหัวไฮ่ปลายนาครับ
อันนี้มา
เมื่อวานเฮาเลาะ เมื่อวานเฮาเลาะแถวหัวไฮ่ปลายนา มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะแถวป่าครับ ลุ้นกันกับตาเพ็งกับญาติสิหมานบ่ ไปลุยกันเลยครับ
เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตาเพ็งกับยายอาจนี่เด้อจ้า
เบิ่งทางแถว
ว่าสิพ้อสิหมานบ่เนาะ
ทางแถวดงเพิ่นสิออกบ่ น้ำแกง แต่แถวหัวไฮ่ปลายนา อุ้ย ออกคักครับ พี่น้องพากันหาบเลย
เพิ่นพากันได้หลายคัก
ครับ ลุ้นกันเลยครับ โอ้ย พายกระซิบอีกแล้ว
เข้ามา เข้ามา บ่กระซิบดอก เว้าดังอยู่
นะๆ
เร็ว
อุ้ย สีแดงบ่
สีแดงมันได้สีขาวออกล่ะ
เอ้า มาหมานสีขาวแล้วบัดนี้
เร็วๆ เร็วๆ
โอ้ย ดอกใหญ่ดอกงามครับบัดนี้ อุ้ย
เต็ม อ้อม อ้อม อ้อม
เบิ่ง ถ่ายพี่น้องมาก่อน
อ้อม
อุ้ย
อ้อมหมดเลย
อุ้ย เหลือตา เหลือตา หุ่น ปาด อุ้ย
เอาคนนี้ก่อน มา มา มา
นี่เลย
มันถืกฝนเมื่อคืนติ
ขนาดถืกฝนนี่ยังได้ <laughs> เออ คันแม่นมื้อวานนี่ อุ้ย สุดยอดเลยว่ะ
อุ้ย สุดยอดเลยเมื่อวาน
ขายังแน่นอยู่
แน่นแล้ว นี่ก็เลยว่าของ
โอ้ นึกว่าเจอสีแดง เอามาเจอสีขาวแล้วครับ นี่แหละสิ่งที่เราตามหา สีแดงมาแบบคาดไม่ถึง
เข็มขัดสั้น
เนี่ย ทางนี้สองดอก เก็บถึงบ่ อุ้ย สองดอกใหญ่ซ้ำ <laughs> ใส่นี่เต็มกระตาแล้วคันใส่นี่ หมู่ใหญ่ครับ
แบบบ่ใส่เสียม ใส่ตุ๊ดเอาตุ๊ดเอา อุ้ยเฮ็ดค่อยบ่ได้กระดอกมันแตกเนาะ โอ้เฮ็ดแห้งบ่ได้
นี่เป็นสันเป็นสันนะ เดี๋ยวขอภาพก่อน มันเป็นสันงามเอาโหด โอ้ยขนมหวานแห่งแต่สีงาม
มีแต่สั่นเลยแหละ
เจอกันช้าไปหน่อย ใบไม้ปกน้ำซุ่มนี่
แม่น เอาแต่ดอกตูมันเอาได้
อุ้ย เสียดายด้วยพี่น้อง บ่ได้มาสู่ดอก เป็นสันเป็นสันเลย
เพิ่นถือผลซื่อๆคันบ่ถือผล โอ้ยงาม
เบิ่งติล่ะ เป็นสันเป็นสันโอ้ยคันเมื่อวาน มาบ่ฮอด เมื่อวานถึงมือทำบุญนำครับ
บุญก็เอาที่โลบานเนาะ อุ้ยลอยหมด
เอาดอกไงเอาดอกไง เบิ่งติล่ะพี่น้องอุ้ยเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่ แห่กันขึ้นเป็นสันเป็นสันอยู่
อุ้ย โอ้ยหมูใหญ่สัก
มาหมูใหญ่
ใจว่าสิมาอยู่เมื่อวานทางมาบ่ฮอด
พออยู่แถวบ้านก่อน เบิ่งแต่ละจุดเอ้ยพี่น้อง เบิ่ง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 พูน เป็นสันอยู่ พอนี่พอใส่นี่กำลังงามนี่ จุ่มนี่ใส่ใหญ่ครับ ใส่นี่กำลังงาม หลังยังขาวจั่วอยู่ เห็นบ่หลังขาวขาวเหมือนกันเนี่ย ใส่นี่ได้หมดทุกดอกคันใส่นี่
ขาเพิ่นแน่น ใส่นั่นเอาบ่ได้
มันเพิ่นบ่เฒ่าโอ้ยหมู่นี่เหลือตาเลยครับหมู่ใหญ่แห้ง ดอกใหญ่นำ
มาไปก่อน เก็บง่ายๆ นี่เด้อ นี่ ดึงบ่ขึ้น นี่อยู่เฮ็ดหยังแต่กี้ อุ้ย
มาเจอกันช้าไป มาเจอกันช้าไป พอเมื่อวานนี่ได้เมิดสุดดอกเลยพี่น้อง
โอ้ยปวกปวก เอาไว้
งามๆเดี๋ยวก็ตายเลยแล้วคันงามๆ เมื่อพอหมูใหญ่ๆผัดเอาบ่ได้หมดสุดอกครับ เสียดายจัง เอาเฉพาะที่ได้
ยื้อกันบ่เท่านะ
เหลือตาขันบ่เฒ่า จังซุมนี้ก็เอาบ่ได้ครับ เอาแต่ดอกได้เพิ่นได้ จุ่มนั้นก็เอาบ่ได้นั่น
เนาะ
ซุ่มดอกใหญ่พี่
พูด เอาได้บ่พูดไปเบิ่ง พูดพูดอุ้ย
เฮ้ย
นี่นี่
พี่ก็แม่นอุ้ยนี่ก็เป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยครับนี่ บ่ทันเมิดพูด ทั้งในอีก พี่ทั้งพี่ก็มี สองว่างต้นใหม่ นี่ครับโอ้ยเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ ขนาดได้เมิดนี่ เหลือตาไปเบิ่งกับตานั่นครับ ขนาดเอาบ่เมิดยังเต็มตาแล้วนั่น ถ้ามันได้ซุ่มมันนั่นมัดสุดอกนั่นอุ้ย บ่มีกระตาใส่เอามาหน่อยเดียวซ้ำ <laughs> หมู่นี้กำลังสวยงามเลยครับ หมู่นี้ได้ทุกดอก
ดึงบ่ขึ้น
เพิ่นยังขาวยังขายังแน่นอยู่ หมูนี่กับหมูใหญ่พอแกงเลยล่ะครับนี่
เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้อง งานแล้วดึงบ่ขึ้น
ท่านบานเต็มที่ขาเพิ่นก็ยังแน่น บ่คือเฮ็ดโรยได้ถอดเอาก็ได้ ดึงเลย
ดึงเลยกับขาเพิ่นสั่น
ดึงเครือก็ถือดอกมันแตกครับ บ่ผิดหวังอีกมือแล้ว กำลังหอนเลยครับ บ่มีลมมีหยังเลยแดดกำลังจ้าเลยนี่
กำลังเอาให้เห็ดปวกออกหลายๆจีนี่ บ่เลยเคยออก เจ้าว่าเมื่อยเจ้าว่าหอนเจ้าว่ามวนดอกเด้อบาด สำคัญเลย เอาเลยตะเพ็ง เก็บเลยตะเพ็ง มาถึงแล้ว เอาเลยค่ะ ดอกนี้สวยนะ
เปลี่ยนมุม ไปเขาทั้งพูด
บ่คือเห็ดปวกขาวใหญ่คือหลังดำปวกไผ่เด้ ย่ำยิบกระลุดมือ น้ำแกงสายน้ำ
ออกไปทางนอก
ไป มองกระดึงบ่ออก ขาแม่เนาะ คันบ่เฒ่าหลายนะ เอาไปบ่โทน
เอ๊ะมาต้อมยังวะ
โอ้ ติดคัก
หมูนี่ขาวบริสุทธิ์สวยงามครับ
ได้กินไผนอน
ขาหางหากเพิ่นก็ยาวคักเลย
โอ้ย ข้างงาใหม่เด้อนี่
หมู่นี่ก็แกงใหญ่อยู่ครับ หมู่นี่ดอกกำลังสวยงามเลย
พูน เย็นมุม
ตรงนี้สวยๆเลยครับ พูนกับตาของแท้ครับ พูนกับตาโจโก้โอ้ยขันหมู บางหนึงนี่บ่เท่านี่ บ่มีหมองใส่เลยครับ นี่ขันงามคือหมูนี่ สุดยอดเลย
เอา ถือไปรถไปใส่ถุงกระเที่ยวไว้ แต่ย่างตัวบึงจะวางจะข้าวไป
ฟ้าพี่น้อง <laughs> ฟ้าแบบใดทั้งพุ่นมืดตึ๊บ ทั้งพุ่นมืดตึ๊บฝนมาเมืองพี่น้อง เมืองทางนี้แดดแจ้งจังปางมึง ต้นยูคา <laughs> ทางนี้แดด
เม็ดง่ายจ้ำ
ไล่อีกมือนึงแล้วครับ พุ่น ทางพี่เห็นหอดตะเวนผู้ <laughs> ฟ้าบ่เกิงฟ้าบ่เกิง ทางพี่แดดแจ้งจังปาง ทั้งพี่ตกมืดตึ๊บ กลับบ้านนี้ครับเดี๋ยวไปจบคลิปเพื่อนอีกแล้วครับนี่ฝนห้ำอีกแล้ว
โอ้แห้ง
ฝนไหลอีกมือนึงแล้วครับ สรุปยอดได้ยอดหมานของเฮามื้อนี้ครับ พูนกับตาคือเก่า คันหมู่ใหญ่ๆนั่นคันเพิ่นบ่เฒ่าอุ้ย ได้สองกะตาพุ่นเด้อ ฝนไหลอีกคือเก่าครับมื้อนี้ กำลังเก็บเห็ด แค่นี้แต่เก็บแล้วกำลังย่างมาทางมาหารถ <laughs> ฝนไหล ว่าสิหาต่อก็กลับบ้านอีกคือเก่าแล้วครับ แต่หมานมื้อนี้ ได้แหน่หมู่ที่แรก เนาะ หมู่ที่แรกนั่นอุ้ยคันบ่เฒ่านี่บักอย่างงามเลย อู้บักอย่างใหญ่แม่นล่ะหมู่ใหญ่แฮงครับหมู่นั่น แต่เพิ่นเฒ่า มาได้อีกหมู่ที่สองถือว่างามๆครับ ฝนไหลก็พาพี่น้องมาจบคลิปอยู่เฮือนอีกคือเก่าครับ นี่ก็ถือว่าพูนกับตาคือเก่า ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกระยามาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันในคลิปหน้าครับ สิมีมาอีกมื้อนึงครับ ปวกน้ำแกง ปวกน้ำแกงปวกสายน้ำปวกข้าวดอมานี่คือเก่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฝนไหลมื้อที่สอง
เปียกมืด
<laughs> มื้ออื่นสิไปนำอีก สิยังมีให้เฮาเก็บบ่ครับ